มา ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับผมเรียวช่องสกู๊ปอีกแล้วนะครับผมแล้วในวันนี้เราก็อยู่กับใครครับเนี่ย
niti_ohm เหมือนเดิมครับนี่
โอเคนะครับผมวันนี้คุณมากับรถทัวร์ของคุณนะโอเคนะฮะ
นี่ วันนี้ท่านผู้ชมเราจะเอารถทัวร์มา vs กับเอากระบะเนี่ย police
นี่ไงกระบะตำรวจเนี่ยมีตำรวจมาอุ้ยวันนี้มีตำรวจมาสองนายเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นผู้เล่นที่เรา
นี่ อุ้ยอุ้ยตำรวจ
ผู้เล่นที่เราไม่ทราบชื่อเหมือนกันว่าเขาเป็นใครนะฮะ
เอา เฮ้ย เอา เฮ้ยลงมา
โอ้วันนี้เป็นตำรวจที่แบบมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายเนี่ยเหมือนเขาแบบใส่หมวกเป็นแบบหมวกหน่วยสวาทมาด้วยนะคุณใช่ไหม
ขึ้นรถเราดีกว่า ใช่คุณมาเรามาไฟแดงนี้กันดีกว่าเจอกันไหม เนี่ย
มาครับมา
10 1987เนี่ยเอาเลยปะ
โอเคครับมา
มา
10โอเคครับ
ไฟแดงเอาชิงไฟแดงชิงไฟแดง
โอเคครับมาไฟแดงนะ
สอง
สองหนึ่ง ไป
เฮ้ยกระบะ
กระบะออกก่อนนะกระบะออกก่อนมาครับ
อุ้ย
โอ้โหนี่นะครับนี่คือเมืองเราอยู่กันในเมืองอะไรนะเมืองเฟียวฟาวซิตี้เนาะคุณเนาะ
ใช่ครับผมใช่
โอเคนะ
เพื่อฟ้าด้วยเนาะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าระหว่างรถทัวร์นะผมกับรถกระบะ Isuzu D-Max ของตำรวจอะไรจะแรงกว่ากันนะคุณนะ ผมจะบอกว่ารถคันนี้นี่แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะ
นี่ โดนแล้ว
<laughs>
ขึ้นโคตรช้า
เฮ้ย รถทัวร์คุณนี่ควันดำด้วยนะเห็นไหม
ใช่
ใช่ไหม
เนี่ยท่านผู้ชม
โอ้โหนี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนี่ตรงนู้นมีรถเจ้าหน้าที่ตำรวจเราอีกคันนึงนะผมจากสภ.อะไรนะสภ.เฟียวฟาวซิตี้นะผมไล่จับคุณอยู่นะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะ
เอ้า
<laughs> นี่นะคุณกำลังจะโดนเราจับนะผม
เราโดนตำรวจจับ
คุณกำลังจะโดนเราจับนะ โดนจับข้อหารถทัวร์คุณควันดำนะผมโอ้โหดูดิดูเนี่ย
โอ้ย
คุณสร้างมลพิษให้เมืองไม่ได้นะคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้เลย ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
นะโอมทำไมไปทำแบบนี้อะโอมทำไมทำแบบนี้
โอ มขอโทษสังคมนะครับนี่เราจะยูเทิร์นเราจะกลับรถกันนะ
โอ้โห โอเคครับโอ้โหตอนนี้ผมไล่ตามคุณจนผมแหลกเลยเนี่ยตอนนี้นะฮะ โอ้โหมาแล้วครับ ไหนตอนนี้คุณอยู่ตรงจุดยูเทิร์นข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
โอ้วันนี้ มีตำรวจมาสองคันนะคือแบบว่า
อุ้ย
น่าจะเป็นตำรวจอีกสภ.หนึ่งนะฮะผมน่าจะมากันจากคนละที่นะ
เอ้า รถจมดิน
อ้าวรถคุณจมเหรอคว่ำเหรอ
จมดิน
<laughs>
โอ้ what
จมเฉยเลยนะฮะโอเคโอ้ย
ลองนี่ดิ นี่
ไปครับไป
รถบรรทุกรถจักร
โอเคครับผมมา จากรถทัวร์เสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวมาดูรถบรรทุกกันนะโอ้วันนี้มีตำรวจอีกนายหนึ่งนะฮะ
เนี่ย
นี่นะเขาใส่เป็นหมวกอะไรเนี่ยเป็นหมวกหน่วยสวาทนะทุกคน <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไล่จับกันดีกว่านะเดี๋ยวผมบอกไปก่อนนะ ไล่จับ
คุณมายัง
ไป ฮะไปครับไป ครับเดี๋ยวผมตามไป
เห็นผมไหมเนี่ย
คุณมากับรถอะไรวันนี้
รถบรรทุกคันใหญ่ๆอ่ะ
โอเค ไปครับไป <laughs> โอเคเดี๋ยว <chuckles> ผมตกรถคุณ
อุ้ย
<chuckles> ผมตกรถแป๊บนึง
อุ้ยตายแล้วท่านผู้ชม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอขึ้นไปใหม่กัน ผมตกรถจะไล่จับผู้ร้ายทันไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เราเอา รถเล็กมาดีกว่า
โอเคครับมาวันนี้คุณจะมากับอะไรคุณมากับรถซูเปอร์คาร์คิลเลอร์อีกไหมในวันนี้
RX-7 ครับ
โอ้โหนะฮะ
ขับเล่นๆแล้ว
เป็นรถแบบเขาเรียกเป็น JDM เนาะ
คุณเอารถอะไรมาเนี่ย ใช่ใช่ใช่คุณ
ผมมากับรถตำรวจเหมือนเดิมครับผม
อืม
มาวันนี้มีน่าจะมีรถอีกคันหนึ่งตามมาแล้วน่าจะเป็นรถของจ่านะเนี่ยผมรอลูกน้องผมกันนะ
จ้า สารวัตรแจ้เหรอ
โอเค เออใช่ใช่ใช่แบบเรามาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะไปเดี๋ยวเราไปไล่จับรถเหลืองคันหน้ากันเดี๋ยวคุณ
โอ้ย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 โดนมาแล้ว
RX-7 นะ มาครับ RX-7 ครับผม มา มาเร็วมาเร็ว
โอ้ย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 
มาเร็วหยุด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 นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ตำรวจ
โอ้ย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 
มอบตัวซะมอบตัวซะ
ใจเย็นเด้อ ไม่มอบทิ้งเลย
<chuckles> มอบตัวซะ โอเค โอเค
เฮ้ย
มา มาเฮ้ยเหมือนรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเกียร์สี่ในรถตำรวจเนี่ยมันจะแรงกว่านั้นใช่ไหมพอมาเกียร์ห้ามัน ความเร็วมันตกนะเออ
แสดงว่าจูนมาไม่เหมือนกัน
เออพอเกียร์สี่ปุ๊บมันแตะ107 78นะฮะ179 180แล้วแต่พอมันมาเกียร์ห้าเนี่ยมัน ความเร็วมันลดอ่ะอันนี้ผมงงเหมือนกัน เห็นปะมันลดแบบลดเลยเนี่ยนี่นะครับหยุดเลยหยุดเลยตำรวจมาแล้ว <chuckles>
ไม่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 
อันนี้คุณจะโดนจับข้อหาอะไรครับ
ไม่โดนครับหนีก่อนเลยไปละทิ้งก่อนละ
อ่าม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 า
เจอกันเด้อ
มาครับ
เจอกันดิเราทิ้งหนีแล้วนะครับท่านผู้ชม
<laughs> โอ้โห นี่นะคือทุกคนรถแรงขนาดที่ว่า แรงขนาดที่ว่า map มันโหลดไม่ทันนะทุกคนนะ
โอ้ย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 ชน
ไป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 คุณไปทัวร์สอนอหน่อยไปมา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 คุณยอมมอบตัวซะเถอะมา
โอ้ยเบรก โอ้ผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
คุณขึ้นรถตำรวจมา ยอมเลยยอมเลยมามามาขึ้นมาขึ้นมา
ยอมแล้ว
ขึ้นมาคุณมาขึ้นมา
ทำไมทำอย่างนี้เอาได้
ไปเดี๋ยวผมพา ไปทัวร์ห้องขังไปคุณไป
ได้คุณ เฮ้ย
ไปครับไป ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นได้ปะ
โอ้ยเหมือนจะไม่ได้คุณ
อ๋อมันจะไม่ได้เนาะคุณเนาะ
คุณอดจับผมแล้ว
อ่าโอเคไปงั้นคุณเอ้ยคุณลองมานั่งข้างหลังดูดินั่งได้ป่ะเนี่ยผมเปิดประตูให้แล้วเนี่ยอ๋อไม่ได้เนาะไปเดี๋ยวคุณงั้นคุณขับตามผมไปสอนอแล้วกันนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ได้
ไปครับไปครับไปไปไปสอนอนะคุณห้ามบิดผมนะ <chuckles> อย่าบิดนะ <laughs> อย่าบิดนะอย่าบิดนะไปครับไปครับ
ไป ท่านผู้ชมเราหนีเลย
มาคุณอันนี้คุณอยู่กับรถอะไรครับคันนี้
ซิตี้ครับ Honda City
อ๋อซิตี้ไปไปไปคุณไปทัวร์สอนอก่อนได้คุณอย่าเพิ่งรีบนะไปหาข้าวกินก่อนเนาะไปกินข้าวแดงไป
ได้มานี่ครับผม
มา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 
แลนร้านข้าวแดงแล้วครับผม
ใช่นี่เราอยู่กันที่อะไรเนี่ยสภ.เมืองหดบุรีทุกคนโอ้โห
นี่
นี่นะครับมีคนเกมแล้วนะครับผมมา ลองมาดูเดี๋ยว
เข้ามาเล่นเกมคอมกันเลยอย่างแรก
มีเกมอะไรบ้างมีเกมอะไรบ้าง
อุ้ยอุ้ยมันเล่นได้ด้วยคุณ
จริงปะ
ลองนั่งเลยดิ
ไหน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 ขอลองสิ
เฮ้ย เอ้ยมันเล่นได้ด้วยเอ้ยวาดรูปได้ด้วย
เอ้ยคอมใน Roblox นะฮะ จริงปะเอาดีเฮ้ย
เฮ้ยจริง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยถ้ามันขนาดนี้โอ้ยปิดคอมได้ด้วยถ้ามันขนาดนี้เราต้องติดตามนะครับผมตอนต่อไปจะเป็นไงเดี๋ยวผมพามารีวิวนะ
อ๋อปิดคอมได้เลย ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะพามาดูพามาทัวร์สอนอนะไปแต่ตอนนี้นะฮะคุณเข้าไปในคุกกันไป
ก็คลิปนี้ เข้าไม่ได้
อ่ะเข้าไป
ไม่เข้า หนีแล้วเว้ย
<laughs> อ่ะงั้นเข้าไปในนี้ก่อนก็ได้
จะหนีแล้วเจอกันเด้อ
<laughs> เดี๋ยว
ไปแล้ว
มาดูกันนะผมว่าตอนถัดไปผมจะไล่จับมันได้หรือเปล่านะผมสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะผม
<laughs> ไปแล้ว
กับตำรวจการเป็นตำรวจสภ.เมืองหดบุรีนะผม
เจอกัน
บ๊ายบาย
บาย